ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระรัตนตรัยและบูรพาจารย์ทั้งหลาย ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่นักศึกษา พระอภิธรรมทุกๆท่าน วันนี้จะมาต่อ เรื่อง โสภณสาธารณะ ในดวงที่แปดกับ เก้า เป็นต้นไป ดวงที่แปดมีชื่อว่า กายปัสสัทธิเจตสิก ดวงที่เก้าจิตตปัสสัทธิเจตสิก ขอให้นักศึกษาทั้งหลายสังเกตนะ กายปัสสัทธิกับจิตตปัสสัทธินี่ก็ ต่างกันตรง คำหน้า ดังนั้นน่ะคำว่า มาดูดวงที่แปดซะก่อนเอาดวงที่แปดเนี่ยนะ กายปัสสัทธิ คือธรรมชาติที่เป็นความสงบ ของเจตสิกขันธ์สาม ในกายงานอันเป็นกุศล จะค่อยๆอธิบายไปนะ ปัสสัทธิในที่นี้ก็คือความสงบนั่นเองนะความสงบ ของใครอ่ะ ธรรมชาติที่เป็นความสงบของเจตสิกขันธ์สามนะในต้น ต้องแจกแจงอธิบายไป คำว่ากายในที่นี้ ไม่ได้มุ่ง ถึงรูปกายนะ ไม่ได้มุ่งถึงตรงนี้นะ หรือร่างกาย แต่มุ่งหมายถึงเจตสิกขันธ์สาม กายปัสสัทธิเนี่ย มันเป็นเป็นสภาพของหรือสภาวธรรมของเจตสิก ที่ไป ไปทำให้ เจตสิกขันธ์สามคืออะไรบ้างคือเวทนา ขันธ์หนึ่ง สัญญาขันธ์หนึ่งสังขารขันธ์หนึ่ง เนี่ยแหละเขาเรียกว่า เจตสิกขันธ์สาม จริงแล้วเนี่ยถ้าเรารวมเวทนา ขันธ์ก็องค์ธรรมได้แก่ เวทนาเจตสิก สัญญาขันธ์ ได้แก่สัญญาเจตสิก สังขารขันธ์ได้แก่ เจตสิก ที่เหลือ ที่เหลือจากเวทนาสัญญาก็คือ เจตสิกอีกห้าสิบ ดวงนั่นแหละ ถ้ายกออกไปเป็นกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิแล้วก็จะลดลงไป ทีนี้เรามาดูบทบาทของ กายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิเนี่ย บอกทีแรกแล้วว่า คำว่ากายะเนี่ยก็คือมุ่งหมายถึง เดี๋ยวบางคนก็สงสัยว่า เจตสิกเนี้ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับกายนะทำไมไม่แปลเป็น เจตสิกปัสสัทธิ ไม่แปลงั้นนะอันนี้เรา จำสืบๆกันมา คัมภีร์ อรรถกถา ฎีกาท่านกล่าวมาอย่างนี้เราก็ต้องสืบกันไปอย่างนี้นะ คิดว่าคงเข้าใจแล้วนะคำว่ากายเนี่ยมุ่งถึงมุ่งหมายถึงเจตสิก นะ กายปัสสัทธิเจตสิก คำว่ากายปัสสัทธิเจตสิกตรงนี้ก็ไปทำให้ พวกเจตสิก อื่นๆที่นอกเหนือจากตนเนี่ย ให้มีความสงบ ในการงานอันเป็นกุศล นะพอเข้าใจแจ่มแจ้งหรือยัง ตอนที่ทำบุญทำกุศลคุณงามความดีเนี่ย ให้ทานรักษาศีลเราจะรู้สึกจิตใจเราจะสงบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะในขณะให้ทานรักษาศีลเห็นไหม ไม่ใช่รำไปด้วยใส่บาตรไปด้วยมันก็คงไม่มีอ่ะนะ ต่อไป คำว่าปัสสัทธิ หมายถึงความสงบ สงบในที่นี้ท่านบอกว่า เป็นอาการไม่กระวนกระวาย ของกิเลส แสดงว่ากายปัสสัทธิเกิดเนี่ย ก็ทำให้ กิเลสไม่กำเริบ ไม่กระวนกระวายสงบตอนเราทำความดีไหม สงบ ใจสบายสงบเป็นสุข ถ้าใจเป็นบาปกายปัสสัทธิไม่เกิดหรอกมันพลุกพล่านนะมันพลุกพล่านมันร้อน นะ ฉะนั้นกายปัสสัทธิจึงหมายความว่าในขณะ ที่ประกอบ การงานอันเป็นกุศล เจตสิกขันธ์สาม จึงมีความสงบไม่กระวนกระวายไปด้วยกิเลสนี่แหละเขาเรียกว่า กายปัสสัทธิ คงจะขอเข้าใจนะนะต่อไปนักศึกษาก็พยายามจำ ศัพท์ให้ได้นะกายปัสสัทธิคืออะไร กายปัสสัทธิก็คือ เจตสิกนั่นแหละ ที่ไปกระทำ เจตสิกอื่นๆหรือเราเรียกว่าเจตสิกขันธ์สามมาให้สงบ ให้สงบ ไม่กระวนกระวายไป กับกิเลส เพราะว่าเรื่องงานที่เราเราเน้นเนี่ยก็คือเน้นอะไร งานเป็นกุศลอยู่แล้วงานเป็นกุศลนี่ก็บ่งบอกอยู่แล้วจิตใจก็ เป็นบุญ เมื่อจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย กิเลสก็ต้องระงับไปเป็นธรรมดา กายปัสสัทธิก็สำแดงเดชเต็มที่ ในขณะนั้นนะ ที่เขาเรียกว่า กายปัสสัทธิต่อไป จิตตปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ ธรรมชาติที่เป็นความสงบ จริงก็คือสงบ เจสิกดวงเนี้ย ไปกระทำจิตให้สงบ ถ้ากล่าวไปแล้วเนี่ย เจสิกตรงเนี้ยไปทำให้จิตสงบมา พูดเป็นภาษาเบสิกไปก่อนพื้นฐานนะ เนี่ยนะเจสิกเนี้ย ตอนที่เกิดในยามไหนเกิดตอนไหนตอน ขณะที่กำลังทำกุศล คำว่าจิตก็มุ่งหมายถึง วิญญาณขันธ์นั่นเองวิญญาณขันธ์ก็คือ สภาวะ คือรู้สภาวะ กองแห่ง สภาวะรู้นะ นี่คือรู้อะไรก็รู้อารมณ์นั่นเอง ได้แก่จิตทั้งหมด ฉะนั้นจิตตปัสสัทธินี่ก็ไปกระทำ ซึ่งจิต ให้สงบ ในขณะที่ประกอบกับการงานอันเป็นกุศล เช่นในขณะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย จิตจะมีความสงบไม่กังวลกระวายไปด้วยกิเลสนะที่เราสังเกต ไม่เหมือนเราไป ไปเชียร์ละคร ไปเชียร์การแข่ง เขาต่อยมวยอย่างเงี้ย เลือดพลุกพล่านไปหมด <coughs> จิตใจฟุ้งซ่านตามไปด้วย ออกท่าออกทาง มันก็ละอย่าง อันนั้นมันเป็นการงานอันเป็นอกุศลอันนี้เป็นกุศล ผมพลอยเข้าใจแล้วนะว่าจิตปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิเจตสิกนี่ทำอะไรทำให้จิตสงบในการงานนั้นเป็นกุศล กายปัสสัทธิก็คือเจตสิกนั้นน่ะไปทำ ซึ่งเจตสิก ให้สงบในการงานอันเป็นกุศล ดังนั้นก็สมควรแล้วทั้งคู่เนี่ย ไปกระทำให้เจตสิกบ้างจิตบ้างสงบ ตอนขณะทำกุศลสมควรแล้ว สมควรแล้วว่า <coughs> ต่อไปเลย ต่อไปเป็นโสภณสาธนะ ดวงที่สิบ ดวงที่สิบ กับดวงที่สิบเอ็ด ชื่อว่า กายระหุตาเห็นไหม ต้องจับให้ดี คู่แรกเขาปัสสัทธิคู่ที่สองเนี่ยละหุตา ระหุตานี่ถ้าแปลนำตามศัพท์นี่ก็ว่าความเบา เบา ระหุ ระหุโทษโทษเบา กายะเติมไปข้างหน้าว่ากายะระหุตาจิตตะระหุตา กายะระหุตาธรรมชาติที่เป็นความเบาของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตะระหุตาธรรมชาติที่เป็นความเบาของจิตในการงานอันเป็นกุศล เห็นไหม อ่า อ่าฉะนั้นกายะระหุตาและจิตตะระหุตาเจตสิกนี้ หมายถึงอาการ แห่งสภาวะที่เบา ชื่อว่าหุตา ชื่อว่าระหุตา และความเบานี้มีความหมาย ว่าคำ เหล่านี้เป็นไปได้ง่าย ซึ่งดูใน อรรถกถาฎีกาเนี่ยท่านก็ ท่านคิดว่าคนคงพอเข้าใจง่ายในการศึกษาท่านก็ไม่ได้ แจกแจงอะไรเยอะ <coughs> เพียงแค่ ให้เน้น ความหมายกระชับกระชับไว้แค่นั้นเองนะ ทำเหล่านี้ก็เป็นไปได้ง่ายคำว่าเบาเนี่ยก็คือง่ายต่อการงานอันเป็นกุศล ในขณะที่เราทำกุศลอยู่เนี่ยใช่ไหมฮะ รู้สึกว่า ภายในจิตของเราเนี่ยแล้วก็ทั้งเจตสิกด้วยก็เบา ทำกุศลเนี่ยรู้สึกว่า ถ้าเราเห็นได้ชัดเราไปทำกรรมฐานนั่งสมาธิเนี่ยเจริญวิปัสสนารู้สึก ความบีบคั้นทางอารมณ์อะไรมันจะน้อยนะเบา ไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ไม่เครียดไม่ต้อง เน้น ว่าจะต้องทำสถิติให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ ปล่อยไปธรรมดาเบา นะ ดังนั้นก็คงพอเข้าใจว่ากายะ ระหุตา เป็นเจตสิกที่ทำ กับเจตสิกให้เบา ในการงานอันเป็นกุศลจิตตระหุตาเนี่ยก็เป็นเจตสิกที่ไปทำซึ่งจิต ให้เบาในการงานอันเป็นกุศล เกิดเฉพาะในเรื่องของกุศลนะ ไม่ปนกับเรื่องบาป ต่อไปก็เป็นโสภณะ สาธารณะ เจตสิกดวงที่สิบสองชื่อว่า กายมุทุตา จิตตมุทุตา มุทุตาเนี่ยแปลว่าความอ่อน ความอ่อน กายมุทุตา ธรรมชาติที่เป็นความอ่อนของเจตสิกขันธ์สาม ในการงานอันเป็นกุศล คืออะไร คือทำให้เจตสิกขันธ์สามเนี่ย เจตสิกดวงเนี้ยนะ ก็กระทำให้เจตสิกขันธ์สามเนี่ย อ่อน ในการงานที่เป็นกุศลนะ เราจะสังเกตว่าคนที่ทำบุญทำกุศลเนี่ย จิตใจจะอ่อนไม่กระด้างไม่แข็งกระด้างนะ ไม่เหมือนกับ ในฝ่ายของคนคนบาปคนอกุศลเนี่ยคนที่ทำอกุศลเนี่ยจิตจะ กระด้าง นะ อ่า นะ ต่อไปจิตตมุทุตา ธรรมชาติที่เป็นความอ่อนของจิตในการงาน อันเป็นกุศล ก็คือทำให้จิต อ่อน ในการงานอันเป็นกุศล ไม่ใช่อ่อนแอคืออ่อนต่อสิ่งที่ควรอ่อน นะ นะ อ่อนโอนต่อสิ่งที่ควรอ่อนโอนนะนะ ในเรื่องความดีเนี่ย นะก็จะอ่อนน้อมไป ทำความดีได้ง่าย นะ ดังนั้นคนทำความดีเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า เขาเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายนะนะ ถ้าพูดถึงบุคคลนะนะคนที่เป็นคนดีทำแต่ความดี จิตใจอ่อนโยนเนี่ย บอกอะไรก็เชื่อฟังง่ายไม่ดื้อดึงนะ เพราะว่าข้างในของเขาเนาะ เป็นคนอ่อนอ่อนโยนเป็นคนอ่อนมีจิตใจที่เป็น กายมุทุตาจิตตมุทุตา ทำงานกันเป็นแบบนี้ คงจะพอเข้าใจนะกายกายมุทุตาเนี่ยไปกระทำ เจตสิก ให้อ่อนต่อความเป็นกุศล สรุปสักนิดนึงอ่ะ ส่วนจิตตมุทุตาเนี่ยไปทำจิต จิตตมุทุตาเนี่ยคือเจตสิกนะ ต้องเข้าใจให้ดี เจตสิก ไปกระทำซึ่งจิตให้อ่อนนะ ในงานการงาน ที่เกี่ยวกับกุศลนะทำกุศลเกิดพวกนี้ นะ ก็จะมีเจตสิกแผนกหนึ่ง ก็คือสอง สองดวงเนี่ยแหละ นะ ก็จะเกิดขึ้นมานะ เป็นสภาวะที่อ่อน อ่อนในกุศลอ่อนควรต่อกุศลอ่อนต่อคุณงามความดีไม่แข็งกระด้างนะ ก็ทำจิต ทำเจตสิกอื่นๆให้ ควรอ่อน แก่การงานอันเป็นกุศล นะ ต่อไป โสภณสาธารณะเจตสิกดวงที่สิบ สี่ สี่ สิบสี่ สิบสี่ละ กับอะไร สิบห้าใช่ไหม ก็ชื่อว่ากายกรรม มัญญตาจิตตกรรมมัญญตาลองดูให้ดีนะ กายกรรมเนี่ย จริงๆแล้วแปลว่าควร ดังนั้นเจตสิกทั้งคู่เนี่ยเขาก็จะทำอะไร เมื่อสอง ดวงเนี้ยเกิดขึ้นเขาก็ไปทำจิตให้ควร ทำเจตสิกให้ควร ทำจิตให้ควร กายปกายกรรมมัญญตาเนี่ยไปทำ ซึ่งเจตสิกให้ควร ให้สมควรให้พอเหมาะพอเจาะกับการงานการเป็นกุศลน่ะ ควร เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีก็ควรนะ ควรทำให้มากซะด้วย ไม่เหมือนบาปหรอกบาปไม่ต้องห้าม บาปไม่ต้องไปทำให้มากหรอก บาปมันเกิดอยู่แล้ว ถ้าไม่มีสติเนี่ยโมหะก็เล่นงานอยู่แล้ว ปัญญาไม่เกิดในโมหะเล่นงานแล้ววันวันนึง นะฮะคงพอเข้าใจนะ จิตตกรรมมัญญตาก็ไปกระทำซึ่งจิต จิตตกรรม มัญญตาเจตสิกนะอันเนี้ยจะลืมนะนะเน้นย้ำทุกทีนะเพราะว่าสองตัวนี้เป็นเจตสิกนะ ตัวหนึ่งไปทำเจตสิกด้วยกัน เจตสิกดวงหนึ่งก็ไปทำซึ่งจิต นั่นเอง ให้ควรแก่การงานอันเป็นกุศล ให้น้อมไปหากุศลนั่น ต่อไป โสภณสาธารณะเจตสิกสิบดวงที่สิบหก ดวงที่สิบหกและ สิบเจ็ด มีชื่อว่ากาย ปาคุญญตา สิบเจ็ดจิตตปาคุญญตา เราดูคำนี้กายปาเนี่ยก็คืออะไร ความคล่องแคล่วนะ แปลว่าความคล่องแคล่ว ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่เขาทำบุญทำกุศลเนี่ย เขาก็ มีท่าทีคล่องแคล่วนะ ภายในเขาคล่องแคล่วแล้วทำอะไรมันก็ ไม่ ลังเลอะไรเราก็ทำกุศลก็ทำไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เปิดปาดเปิดปาด เอาบุญเอากุศลเห็นไหมคล่องคล่องแคล่วไหม นะคล่องแคล่วนะ ฉะนั้น ยามที่สภาวะภายใน จิตของเราเนี่ยคล่องแคล่วก็จะมีเจตสิกอยู่คู่หนึ่งไปทำหน้าที่ กายปาเนี่ย คุญญตาจิตตปาคุญญตาก็เช่นกัน กายปาก็ไปทำซึ่ง เจตสิกขันธ์สาม ให้คล่องแคล่ว พร้อมที่จะทำงานในการกุศลนะคล่องแคล่วในงานงานนั้นเป็นกุศล จิตตปา คุณยตา เจตสิกก็ไปทำซึ่งจิตให้คล่องแคล่วกับงานบุญงานกุศลเห็นไหมที่เราทำมันเหมือนทำบาปนะ ถ้าเป็นทำบาปเนี่ยจะมีจะเก้อจะเขินจะอึดจะอัด ไม่คล่องแคล่วอะแต่ งานบุญเนี่ยมันไม่ไม่ได้ยากเนี่ยนะ ไม่ได้ยากหรอก อ่าต่อไป โสภณสาธารณะ เจตสิกดวงที่สิบแปดและดวงที่สิบเก้า ชื่อว่ากายุชุกตาจิตตุชุกตา ยุ อุชุเนี่ยที่มาจากคำว่าอุชุแปลว่าตรง อุชุเนี่ย ที่เราอุชุ ที่เราสวดมนต์อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆใช่ไหม ความตรง กายะกายุชุกตาเนี่ย เป็นเจตสิกที่ไปกระทำซึ่งจิต ให้มีความซื่อตรงทำเจตสิกเจตสิกขันธ์สามเนี่ยนะให้ซื่อตรง ต่อการงานอันเป็นกุศล งานเป็นกุศลเนี่ยถ้าเรามองดีๆจะซื่อตรงนะ ตรงไปตรงมานะไม่มีลับลมกงในอะไรหรอกซับซ้อนซิกแซกอะไรหรอกกุศลเนี่ยจริงๆเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นคุณงามความดีแล้วเราแยกสภาวะให้ให้เห็นเด่นชัดอ่ะจะเป็นอย่างนั้น จิตตุชุกตา ก็เป็นเจตสิกที่ไปกระทำซึ่งจิต ให้มีความซื่อตรง ในการงานอันเป็นกุศล พอเข้าใจนะ คู่นี้ ในขณะที่เราทำความดีเรามานึกถึงเนี่ย จะเป็นสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย คือเราก็ตั้งใจทำ หมายถึงว่าสภาวะข้างในเราเนี่ยก็จะแสดงออกมาด้วยความ บริสุทธิ์ความซื่อตรง ถ้าสภาวะบุญกุศลเกิดเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ ต้องเป็นอย่างนั้น อ่าเนี่ยซื่อตรงไม่ใช่ไปขี้โกงไอ้ขี้โกง นั่งสมาธิ นิดเดียวไปบอกว่านั่งได้สามสิบอันนั้นมันเป็นเรื่องของกิเลส มันไม่ใช่ตัวนี้ บุญมันก็คือบุญ ก็ซื่อตรงแบบนั้น เป็นสภาวะที่ไม่ แอบแฝงอะไรเป็นความบริสุทธิ์ของของธรรมชาติของว่าบุญธรรมชาติของกุศล เนี่ย อ่าก็แสดงออกไปอย่างนั้น ฉะนั้นเจสิกคู่นี้ก็ ก็กระทำหน้าที่ หรือมีสภาวะลักษณะเนี่ย ที่ซื่อตรงต่อการงานอันเป็นกุศล สุดท้าย เราก็มาสรุป สรุปความหมายซะหน่อยนึงเรียนโสภณสาธนะมา เท่าไหร่นะ มีสิบเก้าดวงใช่ไหม สิบเก้าดวงเนี่ยเราเรียนมาเนี่ย จนจบแล้ว ทำไมจึงใช้คำว่าโสภณสาธารณะใช่ไหมโสภณะแปลว่าดี ดีงาม สาธารณะก็ทั่วไป เจสิกก็คือเจสิก เจสิกเนี่ยเราก็ใช้คำทับศัพท์ไปเลยไม่ต้องไปไปแปลมัน ทั่วไป โสภณะแปลว่าดี เจตสิกที่ประกอบทั่วไปใน จิต ที่ดีที่ดีงาม เจตสิกที่ประกอบทั่วไปในจิตที่ สวยงามอันไม่มีโทษอันนี้เขาก็ พยายามบรรยายให้มันเยอะๆ จะได้กระจ่างหน่อย จิตที่ดีงามนั่นแหละ จิตที่เป็นฝ่ายบุญฝ่ายกุศลมีมหากุศลและจิตเป็นต้น ฉะนั้นก็คงโสภณสานะเจสิกสิบเก้าก็จบ นะเพียงเท่านี้นะ